ที่โรงเรียนบ้านแม่ตื้ด อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทาน 2,500 ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดแพร่ โดยมีนายวิลาศ รุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์เป็นประธานในพิธี จังหวัดแพร่ได้จัดสรรสิ่งของพระราชทานให้กับราษฎรกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ประสบภัยหนาวรวม 8 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอวังชิ้น อำเภอสูงเม่น อำเภอร้องกวาง อำเภอสอง อำเภอลอง อำเภอเด่นชัย และอำเภอหนองม่วงไข่ ส่วนที่สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินนาอินจำกัด อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1 จำนวน 259.35 ตัน แก่เกษตรกรอำเภอพิชัย ที่ประสบปัญหาภัยแล้งจำนวน 14 หมู่บ้าน รวม 1,004 คน โดยมีนายดนุชา สินธวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการ มูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าว เพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ จึงมอบหมายให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ จังหวัดเชียงรายดำเนินงานผลิตพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1 ในพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีเกษตรกรตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทาน